สวัสดีครับ Songkran DIY ครับผม คลิปนี้พามาชมรีวิวชุดเครื่องมือช่างจาก PUMPKIN อีกหนึ่งชุดนะครับสำหรับชุดเครื่องมือตัวนี้ก็จะเป็นชุดบล็อกขนาด หนึ่งทับสอง นิ้วหรือว่า สี่ หุน ในชุดเนี่ยก็จะมีอยู่ ยี่สิบเจ็ด ชิ้นด้วยกันสำหรับรหัสชื่อรุ่นของตัวนี้นะครับก็นี่เลยนะ PRO EVO ยี่สิบเจ็ดX รหัสตัวเลขก็จะเป็น สี่ศูนย์สองหกสาม นะครับ PUMPKIN Pro สำหรับลูกบล็อกตัวนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น Evo Scion ซึ่งเขาก็จะมีความพิเศษอยู่นะครับเดี๋ยวไงผมมาคุยให้ฟังว่าความพิเศษตรงนี้เป็นยังไงนะ ตัวนี้ผลิตโดย อาก้า Made in ไต้หวันนะครับทำมาจาก CR-V หรือว่า Chrome Vanadium อ่ะเดี๋ยวผมมาแกะกล่องให้ดูข้างในกันดีกว่านะครับ สำหรับกล่องที่ให้มาก็จะเป็นพลาสติกสีส้มๆสวยงามแบบนี้นะครับงานดูแข็งแรงดีมากครับผม ก็ทำมาจากพลาสติกเหนียวเกรดสูงใช้วัสดุใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ไม่ใช่พลาสติกแบบรีไซเคิลนะครับก็จะช่วยป้องกันความเสียหายของอุปกรณ์ภายในกล่องได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวเดี๋ยวมาแกะดูข้างในกันดีกว่านะครับเวลาแกะนะครับให้เราดูตัวหนังสือตรงนี้ด้วยให้มันตั้งขึ้นแบบนี้นะครับลิฟต์ เพราะไม่อย่างนั้นถ้าหากว่าเราพลิกด้านนะครับเวลาเปิดออกมาลูกบล็อกมันจะเกลื่อนได้ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นชุดเครื่องมือชุดบล็อกที่มีอยู่ในกล่องนะครับ มีด้านบนด้วยนะด้านบนก็จะมีอยู่สองชิ้นด้วยกัน ลูกบล็อกที่ให้มาในเส้นนี้จะมีอยู่สิบแปดตัวด้วยกันนะครับมีเบอร์อะไรบ้างเดี๋ยวมาดู ก็เล็กสุดจะเป็นสิบมิลนะครับไล่ขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูไปจนครบทุกตัวเลยนะครับ ไล่ขึ้นมา ก็คือตัวนี้ใหญ่สุดจะเป็นสามสิบสองมิลนะครับ แล้วเขาจะมีพิเศษอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นบล็อกยาวที่เอาไว้สำหรับถอดหัวเทียนตัวนี้เป็นขนาดยี่สิบเอ็ดมิลนะครับ โดยที่ข้างในของตัวนี้เนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นยางเอาไว้จับหัวเทียนเวลาเราถอดออกมาด้วยนะ มาดูรายละเอียดของลูกบล็อกกันนะครับผมเอาตัวสามสิบสองมาให้ดูนะเพราะว่าจะได้เห็นชัดๆหน่อย ความหนาของเหล็กที่ใช้ทำนะครับก็ต้องบอกว่าหนามากมีความแข็งแรงดีแน่นอนนะครับ สำหรับลูกบล็อกตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นไซออนนวัตกรรมจากอาก้านะครับเป็นบล็อกที่สามารถขันน็อตที่หัวรูดได้ด้วยนะซึ่งข้างในเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นลอนหรือว่าเป็นร่องลักษณะแบบนี้ สองร่องด้วยกัน จะมีอยู่สามด้านนะครับ สำหรับประโยชน์ของลอนตัวนี้เนี่ยเอาไว้ช่วยในการขันน็อตที่มันหัวรูดหัวหวานได้นะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าใช้บล็อกปกติทั่วไปที่เป็นเรียบๆทั้งหมด บางครั้งบางทีไปเจอหัวน็อตที่มันรูดๆหวานๆก็จะไม่สามารถขันได้ แต่ตัวเนี้ยมันจะเพิ่มตัวที่เป็นลอนหรือว่าเป็นร่องตัวเนี้ยช่วยจับให้มันสามารถที่จะขันออกมาได้นั่นเองนะ โดยที่เขาก็จะให้มาครบในทุกๆตัวนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ อย่างตัวนี้ก็เป็นสิบมิลมีมาให้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของลูกบล็อกตัวนี้เลย มาดูอุปกรณ์ชิ้นอื่นๆกันต่อนะครับ เริ่มจากตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นด้ามฟรีนะครับ ด้ามฟรีหัวไข่ ที่บอกว่ามันเป็นด้ามฟรีหัวไข่ เพราะลักษณะทรงตรงนี้มันจะคล้ายๆไข่ งานสวยงามเรียบร้อยดีมาก แล้วก็ในส่วนของมือจับก็เป็นพลาสติก แล้วก็หุ้มด้วยยางทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีโลโก้นะ Pumpkin Pro ในส่วนของเหล็กเนี่ยถือว่าสวยงามแล้วก็มีความหนาที่มากด้วยนะครับ Chrome Vanadium Made in ไต้หวันนะครับสำหรับด้ามฟรีตัวนี้เนี่ยความละเอียดของเฟืองด้านในเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบ ฟัน ซึ่งถือว่าค่อนข้างจะละเอียดนะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานในที่แคบได้เป็นอย่างดีเลย เพราะว่าลักษณะในการขันนะครับ องศามันจะไม่เยอะนะครับนะครับ คือแค่นี้มันก็สามารถที่จะโยกทำงานได้แล้ว แต่ถ้าหากว่าตัวที่เฟืองด้านในมันหยาบๆกว่านี้นะครับ เวลาจะโยกทีหนึ่งมันจะต้องใช้องศาในการขันค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ตัวนี้แค่นิดเดียวก็ได้แล้วนะครับนะครับ โดยที่สามารถปรับซ้ายขวาได้ เวลาเรามาต่อเข้ากับในส่วนลูกบล็อกเราต้องกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป มันจะล็อกเลยนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะหลุด เวลาจะถอดออกก็นี่ครับ ง่ายๆเลย ตัวถัดมาก็จะเป็นข้อต่อนะครับ ข้อต่อเสริมความยาวมีมาให้อยู่สองตัวด้วยกัน ตัวนี้ก็ความยาวจะอยู่ที่ห้านิ้ว ตัวนี้สิบนิ้ว และถ้าหากว่าความยาวมันไม่เพียงพอเราสามารถเอามาต่อกันเองแบบนี้ก็ได้นะครับ ความยาวมันก็จะเพิ่มมากขึ้น ชิ้นส่วนถัดมาก็จะเป็นข้ออ่อนนะครับ ตัวนี้ก็งานสวยงามแข็งแรงดีมาก ส่วนตัวนี้ก็เป็นด้ามขันที่สามารถที่จะสไลด์ได้นะครับ เนี่ยเราสามารถเอามาต่อเข้าด้วยกันได้ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าอยู่ตรงกลางแบบนี้มันก็จะเป็นลักษณะด้ามตัวทีแบบนี้นะครับ ก็จะขันได้เร็วนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราต้องการให้มีแรงขันที่มากขึ้น เราก็สไลด์มาด้านใดด้านหนึ่งแบบนี้ มันก็จะมีแรงในการขันเยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับ มาดูอีกสองตัวที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นด้ามขันที่มีความยาวมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนด้ามนี้ก็ทำเป็น texture แล้วก็มีรูนะครับ เวลาเราต้องการแรงบิดในการขันมากขึ้น เราก็หาเหล็กหาไขควงตรงนี้นะมาใส่เข้าไป ในกรณีที่เราจะหมุนแบบตรงๆแบบนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราหมุนโดยปรับตรงนี้มาแบบนี้ก็สามารถออกแรงในการขันแบบเยอะๆได้เลยนะ ซึ่งตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ เราสามารถที่จับมาต่อกันได้หมดเลยนะครับ อ่านะครับหรือจะให้มันยาวแบบนี้ก็ได้เช่นกัน ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นไขควงซึ่งก็จะมีมาอยู่ตัวเดียวนี่แหละภายในเซตนะครับสำหรับด้ามไขควงตัวนี้จะเป็น เซลลูโลสอะซิเตตนะครับจะมีความแข็งแรงดีกว่า พี วี ซี ทั่วๆไป แล้วก็ในส่วนของแกนหรือว่าก้านไขควงตัวนี้ก็ทำมาจาก ซี อาร์ วี เหมือนกันสามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้นะครับโดยที่ฝั่งนี้จะเป็นหัวแฉกนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหัวแบน ลักษณะแบบนี้นะครับ งานสวยงามแข็งแรงดีมาก อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆที่มีมาในกล่องนะครับก็จะมีประมาณนี้ ผมเอามาใช้งานให้ชมกันดีกว่านะครับโดยผมจะจำลองสถานการณ์โดยที่จะให้น็อตตัวนี้หัวมันรูดนะครับ เบื้องต้นก็จะขันด้วยบล็อกกระแทกให้มันแน่นๆก่อน จากนั้นก็ใช้คีมล็อกนะครับในการที่จะทำให้น็อตตัวนี้นะหัวมันรูดหัวมันหวานนะครับ แล้วเราก็จะใช้ลูกบล็อกของทาง PUMPKIN ในการขันออกดูนะครับว่ามันจะช่วยในการขันน็อตหัวรูดออกได้ยังไงนะ นี่คือสภาพหัวน็อตที่ผมทำให้มันเยินให้มันรูดนะครับ จากนั้นก็จะใช้บล็อกของ PUMPKIN ตัวนี้นะครับจะเป็นเบอร์สิบเจ็ดนะครับในการที่จะขันออก เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มันก็จะเข้ายากนิดหนึ่งนะเพราะหัวมันจะเยินๆเยอะหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวออกแรงในการขันออกนิดหนึ่ง อ่านี่ครับมันก็สามารถที่จะจับหัวน็อตที่รูดขันออกมาได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับแล้วผมก็จะทำการขันออกมาจนสุดนะครับแล้วจะให้ดูนะว่าลักษณะการจับหัวน็อตของบล็อกตัวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ นี่อาจจะไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่เดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆอีกนิดนึงนะครับ มาดูใกล้ๆตรงที่ผมวงกลมสีแดงไว้นะครับจะเห็นได้ว่าลอนหรือว่าล่องสองล่องเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มการยึดเกาะนะครับในการที่จะขันน็อตหัวรูดเนี่ยให้ออกมาได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าน็อตที่หัวรูดเนี่ยมันก็ต้องรูดในระดับหนึ่งไม่ใช่ว่ารูดจนกลมดิกขนาดนั้นถ้าแบบนั้นมันก็ไม่ออกเหมือนกันนะอันนี้ก็ต้องว่ากันตามตรงนะครับก็คือมันจะมีระดับของมันอยู่ว่าแค่ไหนมันถึงจะสามารถขันออกได้นะครับ ส่วนการใช้งานในรูปแบบปกติทั่วไปนะไม่ว่าจะเป็นซ่อมรถซ่อมมอเตอร์ไซค์ซ่อมจักรยานหรือจะซ่อมอะไรก็ได้นะครับที่มันมีน็อตให้เราใช้ลูกบล็อกตัวนี้ในการไปขันเข้าขันออกได้ก็ใช้งานได้หมดนะครับรวมถึงในเซตเขาก็จะมีไขควงมาให้ด้วยหนึ่งตัวตัวนี้ก็ ในส่วนของด้ามก็ทำมาจากเซลลูโลสอะซิเตตนะครับมีความแข็งแรงทนทานดีในส่วนก้านก็ทำมาจาก ซี อาร์ วี นะครับสามารถเปลี่ยนหัวได้สองด้านหัวแบนหัวแฉกนะครับ การใช้งานของทั้งเซตนี่ก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากเลยนะครับชิ้นงานนี้ต้องบอกว่าสวยงามมากจริงๆสำหรับชุดบล็อกจาก PUMPKIN ตัวนี้นะ PRO EVO ยี่สิบเจ็ดX นะครับ สี่ศูนย์สอง สองหกสาม ท่านไหนที่สนใจสามารถหาซื้อได้ทั่วไปตามแหล่งช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆ ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศของ PUMPKIN หรือทางเพจของ PUMPKIN เองนะครับ ราคาแนะนำจากทางแบรนด์เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาท แต่ถ้าหากว่าลองไปค้นหาตามร้านค้าต่างๆนะครับ ราคาก็ค่อนข้างจะถูกลงเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ลองไปเช็คราคากันดูได้ ส่วนท่านไหนที่ไม่อยากจะไปค้นหาเอง ผมมีลิงก์สินค้ามาให้ด้วยนะครับ ใต้คลิปวิดีโอตรง description ท่านสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมและสั่งซื้อจากตรงนี้ก็ได้นะครับ สำหรับคลิปรีวิวชุดบล็อกจาก PUMPKIN ตัวนี้ก็น่าจะจบแค่นี้ก่อนนะครับ ใครอยากได้ชุดบล็อกสวยๆ งามๆ คุณภาพดีแข็งแรงทนทานไปใช้ก็จัดไปครับผมสำหรับบล็อกชุดนี้จาก PUMPKIN